สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยครับผม ที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมเนาะมาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับผมนะครับ ผักหวานป่าสวยๆครับผมนะนี่ครับ หน้านี้หน้าแรงนะครับ ต้องทานผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่านะครับ หน่อไม้สดๆสวยๆนี่ครับผมนะครับ แกงผักหวานครับผมนะครับ แกงผักหวานนะครับ หรือว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอยหรือว่าจะต้มจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยครับผมนะครับนี่
อันนี้ลูกผักหวาน
อันนี้เป็นลูกลูกผักหวานครับผมนะครับ
หนึ่งปีได้ทานครั้งเดียวค่ะ
หนึ่งปีได้ทานครั้งเดียวนะครับแม่ค้าคนสวยนะครับ ผมนะครับ บอกว่าหนึ่งปีได้ทานครั้งเดียวทำอะไรกินอ่ะเลย
ทำได้เหมือนยอดทุกอย่างแต่รสชาติจะมันกว่าหวานกว่า
อ๋อมันกว่าหวานกว่าเลยครับ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมดูนะครับผม อันนี้ลูกผักหวานนะครับผม กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับแม่ค้านะครับ เจวาดบอกว่านะครับ อร่อยนะครับ มีรสชาติหวานมันนะครับผมนะครับนี่ครับสำหรับน้องแอดก็ไม่เคยทานนะครับ แต่ก็อยากอยากจะลองนะครับผมนะครับนี่ครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผักหวานสวยๆนะครับ ผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์มันแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทย ผักป่าผักบ้านนะครับ มีครบนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่าหรือว่าอาหารป่าทุกอย่างนะครับ ทุกชนิดนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ อันนี้เป็นพริกป๊อปครับผมนะครับพริกป๊อปพริกกะเหรี่ยงนะครับผมนะครับ รับประกันความเผ็ดนะครับนี่ครับพริกตัวนี้นะครับ กิโลกรัมละแปดสิบบาทจ้านะครับผมนะครับ หนูสวนสวยๆนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทพริกหยวกพริกยำนะครับสี่สิบสามสิบครับผมยี่สิบบาท แดงก้านเขียวก้านนะครับ ผมแดงฮอตเขียวฮอตนะครับผมนะครับ แดงเด็ดเขียวเด็ดมีเยอะแยะมากมายนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพานะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมนะบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงเก้านาทีนะครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้ว พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด ที่ตลาดไท ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นหอมสวยๆ กิโลกรัมละหนึ่งหกสิบบาทนะครับผม ตังโอนะครับผมนะครับนี่ครับผม ผักชีฝรั่งโหระพาสี่สิบบาทกะเพราบ้านสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับ ดอกหอมครับผมกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทนะครับยอดฟักแมวนะครับสามสิบห้าบาทอันนี้เป็นลูกฟักแมวครับผมนะครับกิโลกรัมละสามสิบบาท เขาบอกว่าอร่อยนะครับนี่ครับผม ต้มได้แกงได้ผัดได้ครับผมยอดฟักแมวนะครับดอกหอมนี่ผัดใส่ตับนะครับผัดใส่หมู อร่อยอร่อยนะครับผมนะครับนี่ครับ กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทกิโลกรัมละยี่สิบบาทกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ต้มได้ผัดได้แกงได้ครับผมนะครับนี่ยอดฟักแมวลูกฟักแมวนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ พืชผักจากทางสวนเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่ๆ ที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับผม ว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ทำสวนก็จะเอาผักมาขายนะครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นนะครับ signature เลยครับผมนะครับ signature นะครับผมผักเสี้ยนครับผมนะครับ ผักเสี้ยนดองครับผมนะครับของแท้ครับผมนะครับ สายบัวนะครับสายบัวนะครับสายเอ้ยสายบัวนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวรอขันหมากที่จะมา สามสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ดอกตุ้งสวยๆนะครับนี่ครับผมนะครับ เหลืองเออเลยครับผม รับประกันอร่อยนะจ๊ะ อันนี้เป็นหยวกกล้วยนะครับผมแกงหยวกกล้วยใส่ไก่นะครับ ใส่วุ้นเส้นนะครับ นี่เป็นสายบัวครับผมนะครับสายสายบัวครับผม ผักกาดขาวสวยๆมะเขือเปราะสวยๆครับผมมะเขือเปราะหยดน้ำเจ้าพระยาแตงกวาสวยๆ ถั่วฝักยาวนะครับผมกระถินริมรั้วผักชีลาวผักชีไทย ใบชะพูไผ่เลิศครับผมนะครับ ผักกาดขาวผักกาดจ้อนนะครับนี่ครับผมนะครับ นี่ครับผม signature เช่นกันครับผมนะผักแว่นครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่พี เอฟ ซี เคยรับประทานกันบ้างไหมครับนี่ครับผักแว่น ทานกับน้ำพริกนะครับผมทานกับป่นนะครับปลาร้าได้เลยครับผมครับ อันนี้เป็นยอด ยอดกระเจี๊ยบนะครับผมยอดกระเจี๊ยบครับผมนะครับยอดกระเจี๊ยบ อาหารของเพื่อนบ้านเรานะครับผมชาวเมียนมานะครับผมนี่ครับ น้องๆก็จะไปแกงนะไปแกงใส่ต้มใส่แกงอันนี้เป็นผักไผ่ครับผม ผักไผ่ ใบบัวบกแก้ชะมกช้ำใจนี่ครับผมใบยี่หร่าครับผมแกงเนื้อนะครับ นี่ผัก ขะแยงครับผมแกงใส่ปลาน้อยนะครับผมผักบุ้งนาสวยๆนี่ครับหยวกครับหยวกหยวกกล้วยนะครับผมขายได้นะครับผมนะครับ นี่ครับผมไหลบัวครับผมสามสิบบาทผักเสี้ยนดองนี่ signature เลยครับผมนะครับ มะระจีนครับผมนะครับ มะระจีนมะเขือยาวสวยๆแตงกวาสวยๆนะครับผม ผักบุ้งจีนครับผมนะครับวันนี้ครับผมผักบุ้งจีนสวยๆนี่ครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมตลาดไทไม่เคยหลับ กวางตุ้งสวยๆครับร้อยเดียวนะครับคะน้าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผมใบยะนางครับผมนะครับ ผักป่าผักบ้านนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นบอนครับผมครับ ของแปลกๆของหายากนะครับอันนี้เป็นบอนนะครับผมแกงบอนนะครับผมนะครับนี่ครับ แกงบอนนี้อร่อยมากนะครับสำหรับคนที่แกงเป็นนะครับต้องแกงแกงให้เป็นนะครับแกงให้เป็นถ้าแกงไม่เป็นก็จะมีอาการคันยิบยับยิบยับในลำคอนะครับผม ก็เรียกว่าต้องเอาให้อยู่นะครับเอาให้ลงนะครับสำหรับแกงบอน แกงบอนก็จะแกงใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลปั่นนะครับผมนะครับแกงบอนต้มบอนให้เปื่อยครับ อันนี้ใบยอครับผมนะครับห่อหมกใบยอนะครับ แกงใบยอใส่ปลาดุกนะครับผม อันนี้เป็นพลูนะครับใบใบพลูเคี้ยวหมาก ใบตองจ้า ลูกชายคนโตครับผมหัวปรีนะครับนี่ครับกล้วยน้ำว้า มะละกอครับผมมะยมครับผมนะนี่ครับมะยมนะครับผม มะยมสวยๆยี่สิบบาทผักกระเฉดผักกระชูดนะครับผักขี้เหล็กต้ม นี่ครับผมมะปรางนะครับมะยงชิดครับผม มะเขือพวงนะครับผมสุดยอดมากครับผมตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียน ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด ผักกันจอมผักบุ้งน้ำครับผมนะครับ อันนี้เป็นผักขมนะครับหกสิบบาท ผักขมนี้ก็ต้มจับฉ่ายนะครับผมนะครับ ดอกแครอ่อนมากครับผมนะครับดอกแคร แครใครบางคนนะครับคนบางแคครับผมนะครับ นี่ ยอดกระโดนสวยๆนะครับยอดกระโดน ยอดกระโดนอันนี้เป็นอ่า
มะม่วงหิมพานต์จ้า
อ๋ออันนี้มะม่วงหิมพานต์นะครับผมอันนี้แหละครับผม
มะตูมแขกจ้า
อ๋อมะตูมแขกครับผมมะม่วงหิมพานต์มะตูมแขก นี่ครับผมนะครับ
อันนี้พักกระโดนพักกระโดน
ผักติ้ว อ๋อนี่ผักกระโดนครับอันนี้ของแท้ครับผมนะครับเสี่ยขาว
ของจริง
พ่อค้าใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะเสี่ยขาวนะครับเพื่อนน้องแอดเองครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท มีผักป่าผักบ้านนะครับ ผักจากสวนสดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับ นี่ครับผมถั่วแขกครับผมนะครับ กิโลกรัมละสี่สิบบาทถั่วแขกถั่วแดงถั่วฝักยาว สามสิบห้าบาทห้าสิบบาท ชมสวยๆสิบห้าบาทขี้เหล็กต้มครับผมนะครับ อันนี้คืออะไรครับหน่อหวายครับผมนะครับ มาจากมายกต้นมาเลยนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นหน่อข่านะครับผมหน่อคา หน่อข่าสวยๆนอนนะครับ นี่มารุมมาตุ้มนะครับผมดอกกระจองครับผม ผักกันจองนี่ครับผมผักภูคาวนะครับ ภูคาวนี่เป็นยานะครับผมนะครับ ภูคาวนี่เป็นยารักษาโรคมะเร็งได้อันนี้ใบบัวบกแก้ช้ำอกช้ำใจหน่อไม้ต้มสวยๆนะครับผม ผักป่าผักบ้านร้านเจ๊ประคองเฮียดำครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับผักแปลกๆผักป่าๆนะครับ ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
นี่ผ่านนะ
นะครับชื่อเสียงเรียงนามอันนี้ผักหนามครับผมนะครับ ดองก็อร่อยนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เท้า เท้า
เทาครับผมนะครับ
เท้า
ชื่อเทานะครับ ชื่อเขาคือชื่อเทาหรือตะไคร่น้ำนี่เองครับผมนะอันนี้ทานได้นะครับผมนะ
อันนี้สะเดาดีนะ
สำหรับคนทานเป็นอันนี้สะเดาดินครับผมสะเดาดิน ดอกสะเดาดินนะครับผมอันนี้เป็นเทานะครับ อันนี้ผักหนามนะครับ อันนี้ยอดผักติ้วนะครับผมนะเปรี้ยวๆนะครับผม นี่ของแท้นะครับ signature ไข่ผำครับผมไข่ผำครับผมไข่ผำ แกงได้ออมได้นะครับลาบได้ครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ผึ้งจะผึ้งนะมิ้มเลยครับ ผึ้งหรือว่ามิ้มนะครับรังมิ้มหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเก้าสิบบาทพร้อมรังด้วยนะครับผมนะมีน้ำหวานด้วยนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ครับ อันนี้รังมิ้มหรือว่ารังผึ้งแล้วนะครับผมครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับอันนี้เป็นรังต่อนะครับผม สองร้อยบาทครับผมรังต่อรังแตนมะม่วงเบาครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆสวยๆ ผักป่าผักบ้านผักพื้นเมืองนะครับผักของแปลกของหายาก นะครับผมนี่เป็นตำลึงครับผมชมนะครับ กระเฉดนะครับผมนะครับใบยะนางนะครับผม กะเพราโหระพาแมงลักครับผมนะครับ ใบชะพูนะครับผมมะม่วงยำนะครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท นี่เป็นกะหล่ำปีสวยๆนะครับกิโลกรัมละยี่สิบบาทผักกาดขาวสวยๆยี่สิบบาทเช่นกัน น้ำเต้าครับน้ำเต้านะครับผมน้ำนี่ครับ ดอกแครสวยๆนะครับมะระจีนมะระนี่นะมะระ มะระขี้นกครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมอันนี้ซอยเดียวนะครับผมนะครับ ใหญ่จริงเยอะจริงนะครับเป็นอาคารผัก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะครับ เป็นอาคารสมุนไพรหนึ่งอาคารสมุนไพรสองนะครับ อาคารพืชผักและสมุนไพรสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับผมนะครับ กระหล่ำปีสวยๆผักกาดขาวสวยๆยี่สิบบาทนี่ดอกคะน้าสวยๆครับผมครับ ดอกอะไรก็ไม่สวยเท่าดอกคะน้านะครับผมนี่ดอกคะน้าหรือว่ากระหล่ำดอกนะครับผมจากนาเฉลียงนะครับผมนะครับกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทนะครับผมนะครับ มะขามป้อมลูกใหญ่ๆครับผมกิโลกรัมละแปดสิบบาท ดอกกระจองครับผมอันนี้หน่อหวายนะครับผมนะครับ หน่อหวายนะครับมะม่วงครับผมนี่แก้วขมิ้นครับผมเยอะแยะมากมาย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการ ผักสดสดสวยๆผักป่าผักบ้านผักของแปลกของหายาก ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปต่อยอด ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมยินดีต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมครับช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับ เก้าโมงเก้านาทีครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนครับผมนี่ผักกระเฉดสวยๆครับผมครับ กำละสิบห้าบาทครับผมนะครับผักกระเฉดน้ำนี่ครับผม กระเฉดหมูกรอบนะครับนี่ ผักบุ้งแก้วนะครับผักบุ้งน้ำผักบุ้งขาวครับถุงละแปดสิบบาทนะครับผมนะครับผักบุ้งเย็นตาโฟ เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ชะอมสวยๆนะครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ